ทุกคนนี้เราลืมถ่ายบรรยากาศแบบคนก็ทั้งเข้าทั้งออกเลยฮะช่วงนี้ อันนี้เมนูของเขานะทุกคน เป็นบุฟเฟ่ของชาบูวิวกังหันทุกคนนี่ฮะ เมนูอาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะฮะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราจะเดินจากที่ไปสถานีรถไฟค่ะเดี๋ยวกลัวตกรถไฟนะฮะทุกคน นี่ฮะ นะฮะเนื้อครบครันนะฮะหนุ่มหมูหมากาไก่ฮะทุกคน เลิศมากนี่ฮะซากของความสำเร็จความอร่อยทุกคน นะฮะ นี่คนก็เริ่มเก็บเริ่มออกกันแล้วก็ยังมากันอยู่นะฮะทุกคนนี่เพิ่งจะทุ่มกว่าๆเองคนจะมาดินเนอร์กันในช่วงเวลานี้ฮะแล้วก็หลังจากนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งใช่ไหมฮะก็จะมากันแบบ นะฮะเป็นชุดๆค่ะทุกคนเต็มร้านเลยทุกคนจ๋า นะฮะแต่ขอบอกนะว่าอร่อยจริงทั้งน้ำจิ้มแล้วก็วัตถุดิบที่เขาใช้นะฮะทุกคนในนี้เป็นสาขา2นะสาขา1จะอยู่ที่เขาค้อถ้าไปเปิดเขาค้อได้นี่ถือว่าเป็นขวัญใจของทั่วโลกได้สบายแล้วแหละนะฮะต่อไปก็คงจะเป็นสาขา 3-4 ไปเรื่อยๆทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินแล้วฮะ นะฮะจะทยอยโพสต์ลงฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ